มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที โอ้ ไปที่นั่นแล้ว เฮ้ย กระเป๋าอะเอายังไงดีกับกระเป๋าถือให้หน่อย เสร็จ เอ้ยจ้ะโอ้ตรงนี้นะ แป๊บนึง มีน้ำอยู่นิดหน่อย ช็อคโกแลตทำไมมันนิ่มๆอ่ะ อร่อยเราแกะได้แล้ว
ของเราก็เล่นเหมือนกันเลย ทำไมมันเหลอย่างเงี้ย
พอมันโดนพระอาทิตย์พระอาทิตย์มันมีความร้อนมันก็ส่งมาที่ช็อคโกแลตช็อคโกแลตก็เลยเป็นเหลวๆ
ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะได้แข็งๆ
พึก
มันแข็งแต่มันขรุขระ
โอ้ยแข็ง
แข็งโป๊กเลย
เลย มันเป็นแบบเบี้ยวเบี้ยว
เครื่องใช้ไฟฟ้ามันอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย ถ้าช็อคโกแลตโดนความร้อนอีก มันก็จะละลายเป็นน้ำเหลวๆอีก
โอ้ยสอง ใช่อันนี้น่าจะได้นะมันพอดีเลย ขอด้วย
แต่ถ้ามันโดนความเย็นอีก แข็งแล้ว
โอ้โหแกะ แกะง่ายออกไม่ยากเลย
โอ้โหเด้งออกมาเลย
ได้หนึ่งอัน โอ้
เด้ง
อ่า ฮะ กินชามาก
เราจะเอาอันนี้
เราจะเอาอันนี้
ว้าว มีดมันคมต้องระวังนะคะ
ต้องเอาอันนี้
โอ้ลืมไปเอาไม้ ไม้มันแหลมระวังด้วยนะ น่ากินเปล่า
น่ากินดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอเค ถ้างั้นทำอัน
มันแข็งนิดนิด
เหรอ อุ้ย โอ้ย แข็งโป๊กเลย
หัก
สงสัยมันต้องเย็นแล้วแน่ๆ
ต้องทำมาให้มันร้อนๆ เอากลับมาเป็นเหมือนเดิม
น้ำร้อนๆต้องระวังหน่อย อุ้ย มันก็ค่อยๆ นี่ไง น้ำด้วย แล้วก็เอามาอะไรมาติดมือเราเนี่ย มันร้อนเพราะว่ามันมีน้ำร้อนอยู่ข้างใต้ อุ้ย ได้ช็อคโกแลตเหลวๆแล้ว ปิดฝั่งนี้ไม่ต้อง โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ เอามาตกแต่ง ชีวิต <laughs> เดี๋ยวมันก็แข็ง ช็อคโกแลตสวยด้วย อร่อยด้วย แล้วก็สนุกด้วย
ช็อคโกแลตของโปรดของเด็กๆ มีบางอย่างที่น่าทึ่ง
มันไม่ใช่ก้อนๆแบบในรูปภาพเพราะมันโดนพระอาทิตย์พระอาทิตย์มันมีความร้อนมันก็ส่งมาที่ช็อคโกแลตช็อคโกแลตก็เลยเป็นเหลวๆ
ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะได้แข็ง
โอ้ยแข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กเลย มันแข็งแต่มันขรุขระ
อุ้ยโอ้ยแข็งโป๊กเลย
หัก
ต้องทำมาให้มันร้อนๆ มันร้อนเพราะว่ามันมีน้ำร้อนอยู่ข้างใต้ ช็อคโกแลตสวยด้วย อร่อยด้วย แล้วก็สนุกด้วย
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์